ค่ะสวัสดีมื้อนี้พบกับลินดาสาวลาวมื้อนี้เฮามาอยู่ซ่องลินดาสาวลาวมื้อนี้ลินดาจะมาเฮ็ดเมนูง่ายๆให้กินสำหรับไผที่บางคนก็บ่เคยกิน เป็นเมนูที่แกงกระดูกหมู แกงกระดูกหมูใส่นี่ใส่ผัก ผักนี่ก็จะเป็นผักนี่เลย ผักเมนออนผักอึ นี่ เป็นผักเมนออนผักอึแล้วก็มีเห็ด มีเห็ดแล้วก็มีมะอึ อ่าให้เบิ่งไกลๆมาเบิ่ง มาเบิ่งไกลๆแล้วก็แกงใส่น้ำใบย่านาง นี่ ใบย่านางเด้อถ้าว่าเป็นสำเนียงบ้านนี่ดา นี่ก่อนอื่น ลินดาก็จะมาตำใบยานางเลย เพราะว่าเราจะมาเฮ็ดเป็นน้ำซุป ตำใบยานาง เพื่อเราจะมาเฮ็ดเป็นน้ำซุปกัน เฮาก็โขลก ถ้าว่าเราบ่อยากตำเราก็สามารถเอาไปปั้นหรือว่าเอามือ ย้องเอาก็ได้ แต่ว่าลินดาขอตำเอา เพราะว่าขี้เดียดขี้มือตัวเอง อ่าและหลังจากที่ตำได้ประมาณนี้แหละก็จะมาถอกน้ำใส่เด้อทุกคน และหลังจากนั้นที่เราคนแล้วเราก็จะมาตองตองใส่หม้อ คั้นน้ำยานางแบบบ่ต้องใส่มือ อ่ะ เรียบร้อย และขั้นตอนต่อไปลินดาก็จะใส่รสดีไป นี่ ใส่ลงไปน้ำยานาง เมนูนี้จะ เฮ็ดให้มันออกเข้มข้น หอมหวาน หวานเพราะว่าเนื้อหมู แล้วก็ใส่ แป้งนัว แป้งนัวกับรสดีนี่ควร ควร ควรจะเข้าได้เลยนะ มันหลายคลิปละ ในเมื่อเราบ่มี เราก็จะมาใส่นี่ เผ็ดแห้ง บิดลงไป ปักไปเลยพี่น้อง เอาสัน เอาสันมัน เพราะว่ากระดูกมันแข็ง เออ แข็งบอแข็งบอเดออกมาละ ระวังมือเด้อ บอกบอกคนอื่นและตัวเองก็เป็นเองซะสิเนาะ เดี๋ยวนะ โอ้ ก็คนมันแรงอะเนาะ มีดก็เป็นใจขนาดเลย แล้วแล้วการฟักกระดูกหมูของลินดาไปเขาก็ใส่หม้อเลย แล้วก็เอาหมูลงใส่น้ำยานาง ใส่ไปหมดเลย โอ้ตอนนี้หม้อเฮาน้อย มื้อนี้ลินดาบ่ได้เฮ็ดกินใส่หม้อเตาถ่าน เพราะว่าถ่านของเฮาได้หมดไปแล้ว ก็เลยบ่ได้มีหม้อเตาถ่านอ่ะแล้วเราก็จะมาใส่น้ำปลานิดนึง มันจึงจะได้เข้มข้น ใส่น้ำปลายังบ่พอ ลินดาใส่แล้วก็เกลือ ใส่เกลือลงไปด้วยนะคะ มากินเค็มน้อยหนึ่ง อ่ะและตอนนี้เราก็ท่าให้หมูสุก หลังจากที่หมูสุกแล้วเราก็จะมาซึ่ง เออแล้วเราก็จึงมาใส่ผัก ผักลงไป นี่ลินดามาร์กแฮงมันแซ่บ นี่ หมูกับจะสุกแล้วลินดาก็จะได้มาตักเอาฟองออกเด้อฟองขาวมันออก ตักออกเลย แล้วตอนนี้หมูลินดาก็สุกแล้วเราก็จะมาใส่ผักไปเลย หม้อน้อยโพด แล้วก็ทาให้มันยอบแล้วเราก็จะมาซีมอีกครั้งหนึ่งรับรองว่าแซ่บแน่ ฮับฮองว่าแจ๊บเวอร์ภาษาไทยเลย คลิปเมื่อกี้นี่ลินดา <laughs> ลินดาจะมาเล่าให้ฟัง ลินดาสอนภาษาไทยเมยไปเนาะอ่าวตึงแปลว่าคิดฮอดนะ แล้วผู้บ่าวอ่านไทยอ่ะนะ พี่น้องไทยอ่ะนะ ก็มาคอมเมนต์ลินดาว่าอ่าวตึงเอียวฮักชาวเด้อเพิ่นว่าแม่ของลินดานะเบิ่งแล้วเพิ่นก็หัวหัวแบบว่าอ่าวตึงว่าซั่นคนไทยว่าว่าอ่าวตึง <laughs> แปลว่า อุตส่าห์ว่าเป็นคนไทยแล้วบางคนก็เป็นคนกรุงเทพเลยก็ยังว่าว่าอ่าวตึง แบบว่าน่าฮักน่าฮักแบบว่าเว้าภาษาบ้านเว้าภาษาบ้านลินดาได้นะ มันก็เลยน่าฮัก ถ้าว่าไผอยากจะมาเป็นเขยไทยเมยต้องเรียนเว้าเมยให้ได้หลายๆ คือคลิปเมื่อกี้ที่ลินดาสอนไปนี้มีคนได้หลายๆคนเลยแต่ถ้าไผที่อยากได้ลินดาไปเป็นแม่ครัวตัวน้อยในครัว ก็ต้องสู้ๆ <laughs> เพราะว่าแม่ครัวคนนี้สู้ซ้ำต้องได้ทำใจเด้อ อ๋อหอม แต่ว่ามันยังขาดกลิ่นอันหนึ่งคิดก่อน ติ๊กตอก ติ๊กตอก อ๋อ ขาดปลาแดก แท้กระเจือแหละเฮ็ดติ๊กตอก ติ๊กตอกซื่อๆดอก <laughs> อ่ะเอามาใส่ปลาแดก ใส่ไปเลย โอ้ เพื่อความนัว เพื่อความนัวเด้อพี่น้อง ไผกินเค็มคือลินดาเด้ ใส่เพื่อความแซ่บความนัว ขอปิดฝาจักหน่อยก่อน และเมนูนี้ลินดาขอตั้งชื่อว่าแกงกระดูกหมูใส่ผักนี่เป็นแนวใดหากระตั้งเมื่อกี้นี่เลย <laughs> สดๆร้อนๆอันนี้ก็คืออยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยบาท เพราะว่าหมูก็อยู่ประมาณ หมูหานะ อ่าหกสิบบาท ส่วนผัก ส่วนผักอยู่ที่สามสิบบาท แล้ว เครื่องปรุงเราก็รวมใส่มาเป็นสิบบาท เมนูนี้มีมูลค่าตั้งว่าหนึ่งร้อยบาทเลย <laughs> มันอาจจะดูแพงไหมทุกคน <laughs> เอาที่หนักของมาชิมก่อนนะเนี่ย เมนูช่วงโควิดมันก็ ก็ ราคานี้มันก็ถือว่าเยอะแล้ว อืมแซ่บกลมกล่อมลินดาขอเพิ่มแป้งนัวนิดนึงโอ๊ยพอแล้ว เมื่อกี้นี่คือเพิ่มเอาใจตัวเองซื่อๆดอกแท้มันก็นัวละ แต่ว่าหม้อนี่ความนัวบ่สู้ลินดาดอกเพราะว่าลินดานัวกว่า <laughs> อะไรตอนนี้ก็ได้เรียบเป็นที่เรียบร้อยลินดาก็ได้ปิดหม้อ และตอนนี้ก็ได้มาตักใส่ถ้วยก่อน แกงหมู ถ้าว่าอยากแกงให้แซ่บต้องให้ลินดาแกง สูตรของลินดาเองนี่ ถ้าว่าอยากแซ่บต้องให้ลินดาเป็นคนแกงให้กิน เพราะว่าคนก็แซ่บโอ๊ย กิน <laughs> โอ๊ยบ่ทันใจดอก อือหืออืมนี่แล้วแล้ว มาเบิ่งใกล้ๆเมนูหนึ่งร้อยบาทมื้อนี้ เราก็จะมาซีม ซีม โอ๊ย ซีมผักตัวนี้เลยแซ่บตัวนี้ อ่ะ มาซีมกัน อืม มีแหงเยี่ยม ถ้าว่าใครอยากให้ลินดาให้ได้กินก็คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลย และสำหรับคลิปนี้ลินดาก็จะลาไปพร้อมแกงกระดูกใส่ผักของลินดามื้อนี้สำหรับใครที่เบิ่งก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจลินดาสาวลาวเด้อสำหรับคลิปนี้ลินดาขอลาไปก่อนสบายดี